สรุปการฝึกแขม่วท้องเนี่ยมันช่วยทำให้เอวเล็กลงได้จริงไหม เคยได้ยินคำว่า stomach vacuum หรือแบบที่เขาเห็นใน TikTok เนาะแขม่วท้องแล้วดูเอวมันเล็กลงนะครับทำได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ตอบให้เคลียร์ๆนะครับ ก่อนอื่นกดไลค์กด subscribe แล้วพาเราไปล้าน sub กันนะครับสนับสนุนช่องเราด้วยนะครับโอเค เรามาตอบกันเคลียร์ๆเลยนะครับว่าการแขม่วท้องมันช่วยให้เอวของเรามันดูเล็กลงได้จริงนะครับเพราะว่าขณะที่เราแขม่วนะครับมันก็เป็นการใช้งานกล้ามเนื้อมัดหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า transversus abdominis นะครับกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับอ้างอิงจากงานวิจัยของคำยับนะครับ 2021 เขาบอกว่ามันเป็นเหมือน corset นะครับคือไอสายรัดเอวข้างในตัวของเราอยู่แล้วนะครับซึ่งเวลาที่กล้ามเนื้อมัดนี้มันเกร็งเนี่ยนะครับมันจะ decrease waist circumference หรือว่าลดรอบเอวของเราได้นะครับ อันนี้มาจากงานวิจัยเลย ซึ่งนะครับมันก็ตรงกับหนังสือ textbook anatomy นะครับที่เขาสอนว่ากล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ transversus abdominis เนี่ยเวลามันเกร็งนะครับมันจะ compress หรือว่านะครับบีบรัดท้องของเรานะช่วง abdominal ช่วงท้องของเรานั่นหมายความว่าเราอาจจะใช้ท่าฝึกนี้ในการช่วยให้เราเนี่ยนะครับมีเอวที่เล็กลงได้นะครับด้วยความที่กล้ามเนื้อมัดนี้นะครับหน้าที่ของเขาเนี่ยคือการ compress นะครับหรือว่าบีบรัดช่วงท้องของเราใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยข้อดีของเขาคือช่วยทำให้แกนกลางลำตัวของเรามันมั่นคง เรื่องของ core stability นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถออกกำลังกายท่าต่างๆ หรือเล่นกีฬานะครับได้ดีขึ้นและสามารถเคลื่อนไหวระหว่างวันได้ โดยที่ลดนะครับโอกาสการปวดหลังได้ ถ้าเราเล่นถูกนะครับก็คือหลักๆแล้วเนี่ยร่างกายคนเราเนี่ยมันมีส่วนบนส่วนล่างใช่ไหมนะครับแล้วไอ้แกนกลางลำตัวคือตรงกลาง ถ้าเกิดตรงกลางมันนิ่งนะครับหรือว่ามันมั่นคงเนี่ยมันทำให้กระดูกสันหลังของเราเนี่ยอย่างน้อยๆก็ safe ทำให้เราออกกำลังกายเนี่ยมันใช้ร่างกายได้เต็มที่มากขึ้นนะครับนี่คือข้อดีของการเล่นกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับที่หลายคนนะครับอาจจะสงสัยว่ากล้ามเนื้อมัดเนี่ยสรุปมันเล่นยังไงนะครับแล้วอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันเล่นท่า crunch ท่า sit up ท่าแบบ ab roller ได้ไหมจะตอบว่ามันทำงานต่างกับกล้ามเนื้อซิกแพคของเรานะครับดังนั้นเนี่ยท่าที่เล่นก็จะต่างออกไปนะดูคลิปนี้ประกอบไปด้วยนะครับอันนี้คือท่า stomach vacuum นะครับหรือว่าการฝึกแขม่วท้องนะครับซึ่งมือใหม่เนี่ยอาจจะฝึกแขม่วท้องเบาๆก่อนก็ได้นะครับจากนั้นนะครับค่อยๆนะครับแขม่วให้ลึกขึ้น หรือว่าอาจจะเกร็งค้างไว้นานขึ้น แต่ที่สำคัญนะการฝึกแขม่วท้องห้ามกั้นหายใจนะครับสำหรับมือใหม่นี่คือห้ามกั้นหายใจเลยนะครับหรือจะมือโปรก็ตามเพราะว่าการกั้นหายใจเนี่ยอาจจะทำให้นะครับความดันสูงได้ ดังนั้นถ้าเกิดทำถูกวิธีคือควรเกร็งนะครับท้องแล้วก็แขม่วท้องเข้าไปแล้วอาจจะเกร็งค้างไว้ให้นานขึ้นนะครับอันนี้เป็นการฝึกที่สามารถทำได้นะครับทุกวันหรือจะทำระหว่างวันก็ได้นะครับทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราอยากให้เอวดูเล็กลงเนี่ยนะครับจะมาพึ่งพาแค่ท่านี้ท่าเดียวก็คงไม่ได้ ถ้าเราไม่ไปลดไขมันด้วยการออกกำลังกายจะเป็น cardio เพิ่มขึ้น หรือนะครับจะเป็นการควบคุมอาหารการกินนะครับนอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีวิธีทำให้เอวดูเหมือนจะเล็กลงนะครับด้วยการสร้างสัดส่วนส่วนอื่นขึ้นมา เช่นไหล่กว้างก็จะดูเอวคอดใช่ไหมครับหรือว่าผู้หญิงก็คือคงไม่อยากไหล่กว้างอาจจะแบบเล่นกล้ามเนื้อก้นนะครับเพื่อให้ดูโอเคแบบเอวมันดูเล็กลง เป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้น ทั้งหมดเนี้นะครับเรามีสอนอยู่ในโปรแกรม Fit Transform ของเรานะครับตั้งแต่โปรแกรมการเล่นกล้ามท้องนะครับเล่นกล้ามท้องครบทุกมุม รวมไปถึงการสอนยืดกล้ามเนื้อเพื่อทำให้เล่นกล้ามท้องโดนขึ้น สอน Activate ที่อาจจะไม่เคยเล่นมาก่อน สอนให้คุณใช้งานมันเป็นนะครับและจัดออกมาเป็นโปรแกรมรายเดือนให้นะรวมไปถึงมีคำแนะนำต่างๆ สงสัยอะไรถามได้ทุกวัน และมีบทความเจ๋งๆ งานวิจัยใหม่ๆนะครับอัปเดตให้ตลอดเลยใครที่สนใจนะครับอยากได้โปรแกรมออกกำลังกายอยากฟิตหุ่นแปลงร่างด้วยกันนะครับสมัครได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยครับ